สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นศาลา สารธรรมมาภรณ์นะครับผมของพระครูสารธรรมมาภรณ์หรือหลวงปู่เฉยธรรมทโล วัดสระเกตอำเภอแวงใหญ่จังหวัด ขอนแก่นนะครับผม ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมเป็นธรรมทายาทธรรมของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตแล้วก็ เป็นธรรมทายาทในสายวิชาของพระครูวรพจน์พิธานนะครับผมหรือหลวงปู่วรพจน์นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมจัดสร้างขึ้นเพื่อที่จะ เป็นที่ระลึกนะครับผมในการ จัดสร้างศาลาอเนกประสงค์นะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมตามชื่อรุ่นเลยรุ่นศาลาสารธรรมมาภรณ์นะครับ เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนพี่ๆ รับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับผมสร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมตรงกลางก็เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่เฉยยันทโลนะครับผมในลักษณะ ผินข้างแบบครึ่งองค์นะครับผมขอบนะครับผมทำเป็นขอบ สองชั้นนะครับผมมีตัวหนังสือตรงกลางนะครับ เขียนวัดสระเกตอำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ด้านล่างเขียน สมณะทางสงฆ์ของหลวงปู่เอาไว้นะครับผมพระครูสารธรรม พระครูสารธรรมมาภรณ์วงเล็บหลวงปู่เฉย นะครับ นี่ฮะ ทำเป็นขอบแบบสองชั้นนะครับพื้นข้างองค์หลวงปู่นี่ทำเป็นแบบพื้นเรียบนะครับผมเหรียญปั๊ม มีหูนะครับผมเจาะรูร้อยห่วงในตัว ขนาดความสูงของเหรียญนะครับผมจากโค้งด้านล่างจรดโค้งด้านบนนี้อยู่ที่3เซนติเมตรนะครับถ้าเหรียญรวมกับหูเหรียญด้วยก็จะเป็น 3.5 เซนนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลาง ใน ความกว้างนะครับผมจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับผมผิวออกแนว เป็นประกายรุ้งนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นรูป ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับผมก็เป็นชื่อรุ่นด้วยนะครับเป็นวาระจุดประสงค์ในการจัดสร้างนะครับผมรุ่นศาลา สารธรรมมาภรณ์นะครับ ตรงด้านล่างของรูปศาลานะครับผมเขียนศักราชปีพ.ศ. 2552 นะครับผมอักขระลายยันต์นะมะอะอุนะครับแล้วก็อีกด้านฝั่งขวามือเรานะครับผมนะมะพะทะนะครับเป็นหัวใจธาตุสี่นะครับ แล้วก็เป็นหัวใจรัตนตรัยฝั่งซ้ายมือนะครับผมตัวหนังสือนะครับผมเป็น ผู้จัดสร้างถวายก็คือโรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคมอำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ หลวงปู่เฉยนี่นะครับผมท่าน อุปสมบทนะครับในปีพ.ศ. 2505 นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับในปีพ.ศ. 2512 นะครับท่านไป ปฏิบัติสมณธรรม ในด้านวิปัสสนานะครับผมกับหลวงปู่ผางที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับหลวงปู่ผางท่านก็เมตตาสอนข้ออรรถข้อธรรมนะครับวิธีการปฏิบัติ กรรมฐานนะครับผมท่านได้ มอบบทภาวนาให้นะครับผมก็คือหายใจออกก็ตายหายใจเข้าก็ตายนะครับผมกับหลวงปู่นะครับผมได้ศึกษาอยู่กับหลวงปู่ผางนะครับผมเป็นระยะเวลากว่า2ปีนะครับผม มาใน ท่านได้กลับมาที่อำเภอแวงใหญ่นะครับผมก็ได้พบกับพระครูวรพจน์วิธานนะครับผมหรือหลวงปู่พันติดโสนะครับ ตอนนั้นหลวงปู่วรพจน์นะครับมีชื่อเสียงมากนะครับหลวงปู่วรพจน์นะครับผมท่านได้ให้ กระดาษกับ หลวงปู่เฉยนะครับผมเป็นจำนวน3แผ่นนะครับผมเป็นคาถาวิทยาคมนะครับผมที่เขียนโดยลายมือของหลวงปู่ วรพจน์นะครับผมเป็นจำนวน3หน้ากระดาษนะครับหลวงปู่ได้ กล่าวกับ หลวงปู่วรพจน์ได้กล่าวกับหลวงปู่เฉยนะครับผมว่าถ้าศึกษาจนหมดนี่ก็เรียกได้ว่าเหลือกินเหลือใช้นะครับผมต่อจากนั้นท่านก็ได้ไปศึกษา วิทยาคมนะครับผมปริยัติธรรมต่างๆนะครับกับหลวงปู่อีกหลายองค์นะครับผมจนมาในปัจจุบันนี้นะครับผมหลวงปู่ก็มาประจำอยู่ที่วัด สระเกศอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมจวบเท่าปัจจุบันนะครับผมถือได้ว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่ มี วิชาอาคมนะครับผมสามารถที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับผมของ ชาวบ้าน ในอำเภอแวงใหญ่ ทั้งใกล้และก็ไกลนะครับผมได้เป็นอันดีนะครับผมหลวงปู่ท่านได้เมตตาให้สร้างวัดที่ระลึกวัตถุมงคลนะครับผมก็จำนวนไม่ได้มากมายหลากหลายรุ่นอะไรนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆถ้ามีความสนใจในสายวิชาธรรมทายาทจากหลวงปู่ผางหลวงปู่วรพจน์นะครับผมที่ ได้ มอบไว้ให้กับหลวงปู่เฉยยันทโลนะครับผมเกจิอาจารย์แห่งอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนี้นะครับผมก็สามารถที่จะ search นะครับหรือค้นหาได้จาก Google นะครับผมก็จะพบได้ว่าหลวงปู่เฉยท่านได้สร้างรุ่นใดไว้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่สร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมเชื่อได้ว่ามี อิทธิคุณจากวาระจิตนะครับผมที่ท่านได้ปฏิบัติฝึกฝนไว้ดีแล้วนะครับ จะ เป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับ ชาวบ้านลานตลาดนะครับผมหรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะครับฝ่ายใฝ่ดีในธรรมศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลวงปู่เฉยยันทโลนะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือเพิ่มเติมความรู้เข้ามาได้นะครับผมในใต้วิดีโอใน YouTube นี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องนะครับก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ